ความรู้เรื่องพระอภิธรรมบทที่เจ็ด โลกุตตรจิตแปด โลกุตตรจิต คือจิตที่มีพระนิพพานเป็นอารมณ์ แบ่งเป็นสองกลุ่ม กลุ่มที่หนึ่งเรียกว่ามัคคจิต กลุ่มที่สองเรียกว่าผลจิต อธิบาย กลุ่มที่หนึ่งเรียกว่ามัคคจิต จิตกลุ่มนี้มีพระนิพพานเป็นอารมณ์ และทำหน้าที่ประหารกิเลส กลุ่มที่สองเรียกว่าผลจิต จิตกลุ่มนี้มีพระนิพพานเป็นอารมณ์ และทำหน้าที่เสวยผลต่อการประหารกิเลสของมรรคจิต มรรคจิตเป็นกุศลจิตประเภทโลกุตระ จึงมีชื่อเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าโลกุตระกุศลจิต สำหรับผลจิตเป็นวิบากจิตประเภทโลกุตระเช่นเดียวกัน จึงมีชื่อเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า โลกุตระวิบากจิต หรือจำง่ายๆว่า มรรค เป็นกุศล ผลเป็นวิบาก โลกุตระจิตนี้มีเพียงโลกุตระกุศลและโลกุตระวิบากเท่านั้น จะไม่มีโลกุตระกิริยา เพราะเมื่อพระอรหันต์ทำลายกิเลสได้หมดสิ้นแล้ว มรรคจิตก็จะไม่เกิดกับพระอรหันต์อีก มรรคจิต และผลจิตเกิดขึ้นได้อย่างไร ผู้ที่เจริญวิปัสสนากรรมฐานหรือเจริญสติปัฏฐานสี่ โดยมีสติตามรู้กายเวทนาจิตธรรม หรือตามรู้อาการของกายและจิตหรือรูปกับนาม อย่างจดจ่อต่อเนื่อง จะมีวิปัสสนาญาณสิบหกขั้น ปรากฏขึ้นตามลำดับดังนี้ วิปัสสนาญาณสิบหกขั้น อธิบายพอเป็นสังเขปเพื่อให้เห็นว่า มรรคจิตและผลจิตเกิดขึ้นได้อย่างไรเท่านั้น รายละเอียดที่ลึกซึ้งจะอธิบายในวิปัสสนากรรมฐานปริเฉทที่เก้า คำว่าวิปัสสนาญาณสิบหกชั้น ได้แก่ หนึ่ง นามรูป ปริเฉทญาณ คือปัญญาที่แยกได้ว่าอะไรเป็นรูปธรรมอะไรเป็นนามธรรม สอง ปัจจยปริคหญาณ เป็นปัญญาที่รู้ว่ารูปธรรมและนามธรรมทั้งหลายต่างเป็นเหตุเป็นปัจจัยแก่กัน สาม สัมมสนญาณ เป็นปัญญาที่เริ่มเห็นไตรลักษณ์ของรูปนาม สี่ อุทธัพ อุทยัพพยายาน ปัญญาที่เห็นสภาวะธรรมทั้งหลาย เมื่อเกิดขึ้นแล้วก็ต้องดับไปเป็นธรรมดา ห้า ภังคญาณ ปัญญาที่เห็นชัดว่าสังขารทั้งปวง ล้วนต้องเสื่อมสลายไปในที่สุด หก ภยญาณ เป็นปัญญาที่เห็นรูปนามเป็นของน่ากลัว เพราะล้วนแล้ว แต่จะต้องแตกทำลาย เจ็ด อาทีนวญาณ เป็นปัญญาที่เห็นทุกข์เห็นโทษของรูปนาม แปด นิพพิทาญาณ เป็นปัญญาที่เห็นรูปนามเป็นทุกข์เป็นโทษ และเกิดความเบื่อหน่าย เก้า มุนจิตุกัมยตาญาณ เป็นปัญญาที่เห็นรูปนามเป็นทุกข์เป็นโทษ อยากหนี อยากหลุดพ้นไปจากรูปนาม สิบ ปฏิสังขาญาณ เป็นปัญญาที่พิจารณาหาทางหลุดพ้น ตั้งใจปฏิบัติอย่างจริงจัง เข้มแข็ง สู้ตาย ไม่ยอมท้อถอย สิบเอ็ด สังขารุเปกขาญาณ ปัญญาเห็นสภาวะของสังขาร ตามความเป็นจริง ทำให้วางใจเป็นกลางได้ สิบสอง อนุโลมญาณ ปัญญาที่พิจารณาสังขารโดยอนุโลมตามญาณต่ำ และญาณสูง เตรียมเข้าสู่มรรคผลนิพพาน สิบสาม โคตรภูญาณ เป็นปัญญาที่ตัดขาดจากโคตรของปุถุชนเข้าสู่โคตรของพระอริยเจ้า หน่วงพระนิพพานเป็นอารมณ์ สิบสี่ มัคคญาณ เป็นปัญญาที่ทำลายกิเลสเป็นสมุจเฉทประหาร มีนิพพานเป็นอารมณ์ จิตที่เกิดในมัคคญาณก็คือมรรคจิตนั่นเอง สิบห้า ผลญาณ เป็นปัญญาที่สืบต่อจากมัคคญาณ คือเสวยผลที่มรรคประหารกิเลสมาแล้ว มีนิพพานเป็นอารมณ์ จิตที่เกิดในผลญาณก็คือผลจิตนั่นเอง สิบหก ปัญจเวกขณญาณ ปัญญาที่พิจารณากิเลสที่ละได้แล้ว คือพระโสดาบัน พระสกทาคามี พระอนาคามี และพระอรหันต์ และกิเลสที่ลังที่ยังเหลืออยู่ เว้นพระอรหันต์ การเกิดของมรรคจิตและผลจิต สามารถแสดงได้ด้วยภาพวิถีจิต มรรคจิตมีสี่ระดับคือ หนึ่ง โสดาปัตติมรรคจิต เป็นมรรคจิตที่เกิดขึ้นครั้งแรก สอง สกทาคามิมรรคจิต เป็นมรรคจิตที่เกิดขึ้นเป็นครั้งที่สอง สาม อนาคามิมรรคจิต เป็นมรรคจิตที่เกิดขึ้นครั้งที่สาม สี่ อรหันตมรรคจิต เป็นมรรคจิตที่เกิดขึ้นเป็นครั้งที่สี่ แต่ละระดับจะเกิดเพียงขณะจิตเดียวหรือแวบเดียว แต่มีอานุภาพในการประหารกิเลสได้อย่างขุดรากถอนโคน โดยกิเลสที่ถูกประหารแล้วจะไม่มีทางหวนกลับมาอีก แม้ว่าจะตายจากชาตินี้และไปเกิดอีกชาติใหม่ก็ตาม กิเลสสามระดับ กิเลสแบ่งได้สามระดับในการประหารกิเลสแต่ละระดับ แต่ต้องใช้วิธีการที่แตกต่างกันดังนี้ หนึ่ง วีติกมะกิเลส สอง ปริยุทธานกิเลส และ สาม อนุสัยกิเลส อธิบาย หนึ่ง วีติกมะกิเลส คือกิเลส อย่างหยาบ ที่แสดงออกทางกายหรือทางวาจา วีติกมะกิเลสสามารถระงับได้ด้วยศีล แต่จะระงับได้ในขณะที่ยังรักษาศีลอยู่เท่านั้น การประหารในลักษณะนี้เรียกว่าตทังคะประหาร สอง ปริยุทธานกิเลส คือกิเลสอย่างกลางที่เกิดคลุกคลุ่นอยู่ภายในใจ ไม่ถึงกับแสดงออกมาทางกายหรือวาจา ตัวเองรู้ได้แต่ผู้อื่นมักไม่รู้ ปริยุทธานะกิเลส สามารถข่มไว้ได้ด้วยอำนาจของสมาธิในขั้นฌาน และได้นานตราบเท่านานที่ยังอยู่ในฌาน การประหารในลักษณะนี้เรียกว่า วิกขัมภนะประหาร ซึ่งจะข่มกิเลสไว้ได้เฉพาะขณะที่อยู่ในฌานเท่านั้น สาม อนุสัยกิเลส คือกิเลสอย่างละเอียด ที่นอนเนื่องอยู่ในขันธสันดานของสัตว์ทั้งหลาย อนุสัยกิเลส ต้องประหารด้วยปัญญาในมรรคจิต อันเป็นการประหารอย่างขุดรากถอนโคนและไม่สามารถจะกลับมาเกิดได้อีก การประหารในลักษณะนี้เรียกว่า สมุจเฉทประหาร ซึ่งจะทำลายกิเลสได้อย่างเบ็ดเสร็จเด็ดขาดโดยกิเลสจะไม่กลับมาเกิดได้อีก เมื่ออนุสัยกิเลสถูกทำลาย ปริยุทธานะกิเลสและวีติกมกิเลสจะไม่มีโอกาสเกิดอีก เพราะกิเลส สองชนิดนี้มีอนุสัยกิเลสเป็นต้นเหตุหรืออยู่เบื้องหลัง ต่อไปจะเป็นการแสดงการประหารกิเลสหรือสมุจเฉทประหาร โดยมรรคจิต ทั้งสี่ ซึ่งจะนำกิเลสในหมวดสังโยชน์สิบ อกุศลกรรมบทสิบ และอกุศลจิตอกุศลจิตสิบสองมาแสดงดังนี้ การประหารสังโยชน์สิบ โดยมรรคจิตทั้งสี่ สังโยชน์สิบหมายถึงธรรมชาติสิบประการที่ผูกสัตว์ทั้งหลายให้ติดอยู่ในสังสารวัฏ ได้แก่หนึ่ง สักกายทิฏฐิ สอง วิจิกิจฉา สาม สีลัพพตปรามาสะ สี่ กามราคะ ห้า ปฏิฆะ หก รูปราคะ เจ็ด อรูปราคะ แปด มานะ เก้า อุทธัจจะ สิบ อวิชชา อธิบาย หนึ่ง สักกายทิฏฐิ ความเห็นผิดว่าเป็นตัวเป็นตน คือเห็นรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณว่าเป็นตัวเป็นตน สอง วิจิกิจฉา คือความลังเลสงสัยและขาดความมั่นใจในผลของกรรมดี ซึ่งจะเป็นอุปสรรคขัดขวางต่อการทำกรรม ดีทั้งปวง สาม สีลัพพตปรามาสะ คือการปฏิบัติผิดๆที่คิดว่าจะนำไปสู่ความพ้นทุกข์ได้เช่นการฆ่าสัตว์เพื่อบูชายัญ การทรมานตนเพื่อให้บรรลุธรรมะ การเข้าพิธีตัดกรรม เข้าพิธีนอนในโลงศพเพื่อต่ออายุ เชื่อเรื่องส่งจดหมายลูกโซ่แล้วจะทำให้โชคดีเป็นต้น สี่ กามราคะ คือความยินดีติดใจในกามคุณห้า ได้แก่ รูป เสียง กลิ่น รส และสัมผัสทางกาย ห้า ปฏิฆะ คือความไม่ชอบใจ ไม่พอใจ โกรธ เกลียด คิดประทุษร้าย ความหงุดหงิดขัดเคืองใจเป็นต้น หก รูปราคะ คือความยินดีพอใจในรูปฌาน รวมถึงความปรารถนาอยากเกิดในรูปภูมิ เจ็ด อรูปราคะ คือความยินดีพอใจในอรูปฌาน รวมถึงความปรารถนาอยากเกิดในอรูปภูมิ แปด มานะ คือความเย่อหยิ่งถือตนว่าเป็นนั่นเป็นนี่ เก้า อุทธัจจะ คือความฟุ้งซ่าน สิบ อวิชชา คือความหลงผิด ความเข้าใจผิด อันเป็นเหตุให้ต้องเวียนว่ายในสังสารวัฏอย่างหาที่สุดมิได้ การประหารสังโยชน์สิบโดยมรรคจิตทั้งสี่ ดังนี้ หนึ่ง โสดาปัตติมรรคจิต จะประหาร หรือสมุจเฉทประหาร สักกายทิฏฐิ หนึ่ง วิจิกิจฉา หนึ่ง และสีลัพพตปรามาสะ สอง สกทาคามิมรรคจิต ทำสังโยชน์ที่เหลือให้เบาบางลง การที่ทำให้เบาบางลง เรียกว่า ตนุกละปหาน สาม อนาคามิมรรคจิต ประหารหรือเรียกว่าสมุเฉทประหาร กามราคะ สี่ ห้า ปฏิฆะ สี่ อรหันตมรรคจิต ประหาร หรือสมุจเฉทประหาร หก รูปราคะ เจ็ด อรูปราคะ แปด มานะ เก้า อุทธัจจะ สิบ อวิชชา การประหารอกุศลกรรมบทสิบโดยมรรคจิตทั้งสี่ อกุศลกรรมบทคือกรรมชั่ว อันเป็นทางนำไปสู่ความเสื่อม นำไปสู่ความทุกข์ และนำไปสู่ทุคติ หรืออบายภูมิสี่ กรรมชั่วเหล่านี้จะถูกทำลายอย่างขุดลากถอนโคนโดยไม่มีโอกาสหวนกลับมาอีก สมุจเฉทประหารด้วยมรรคจิตทั้งสี่ตามลำดับดังนี้ การประหารอกุศลกรรมบทสิบโดยมรรคจิตทั้งสี่ หนึ่ง โดยโสดาปัตติมรรคจิต เป็นสมุจเฉทประหาร หนึ่ง ปาณาติบาตการฆ่าสัตว์ สอง อทินนาทานการลักทรัพย์ สาม กาเมสุมิจฉาจาระการประพฤติผิดในกาม สี่ มุสาวาท การพูดเท็จ ห้า มิจฉาทิฏฐิ ความไม่เชื่อเรื่องกรรมและการเวียนว่ายตายเกิด สอง สกทาคามีมรรคจิต ทำกุศลกรรมบทที่เหลือให้เบาบางลง การทำให้เบาบางลงเรียกว่าตนุกละปหาน สาม อนาคามิมรรคจิต ประหารโดยสมุจเฉทประหาร หก ปิสุนาวาจา พูดยุยงส่อเสียด เจ็ด พรุสวาจา พูดคำหยาบคาย ด่าทอ แปด พยาบาท คิดทำลายผู้อื่น และ สี่ อรหันตมรรคจิต ประหารหรือสมุจเฉทประหาร เก้า สัมผัปปลปะ พูดเพ้อเจ้อ สิบ อภิชา ความยินดีพอใจในอารมณ์ที่น่ายินดี การประหารอกุศลจิตสิบสองโดยมรรคจิต ทั้งสี่ อธิบาย โสดาปัตติมรรคจิต จะประหารหรือเป็นสมุจเฉทประหาร โลภะมูลจิตที่ประกอบด้วยความเห็นผิดสี่ดวง และโมหะมูลจิตที่ประกอบด้วยความสงสัยหนึ่งดวง รวมห้าดวง สำหรับสกทาคามิมรรคจิต จะประหารกิเลสอย่างหยาบที่เหลือให้มีกำลังเบาบางลงที่เรียกว่าตนุกละประหาร อนาคามีมรรคจิต จะประหารหรือสมุจเฉทประหารโทสะมูลจิตทั้งสองดวง และประหารกามราคะ ในโลภะมูลจิตหมายเลข สามสี่เจ็ดแปด อรหัตตมรรคจิต จะประหารหรือสมุจเฉทประหารโลภะมูลจิตที่ไม่ประกอบด้วยความเห็นผิดที่เหลืออีกสี่ดวง และโมหะมูลจิตที่ประกอบด้วยความฟุ้งซ่าน อีกหนึ่งดวง หลังจาก อรหัตตมรรคจิตดับลง อกุศลจิตที่เหลือทั้งห้าดวงจะถูกประหารจนหมดสิ้น หมายความว่าอกุศลจิตทั้งสิบสองดวง อันประกอบด้วยโลภะมูลจิตแปดดวง โทสะมูลจิตสองดวง และโมหะมูลจิตสองดวง จะไม่เกิดขึ้นกับพระอรหันต์อีกต่อไป มรรคจิตทั้งสี่นี้แต่ละดวงจะเกิดเพียงครั้งเดียวเท่านั้น เช่น โสดาปัตติมรรคจะไม่เกิดเป็นครั้งที่สองอย่างแน่นอน เพราะเมื่อพระโสดาบัน ไปเกิดในภพใหม่ชาติใหม่จะอีกกี่ชาติก็ตาม กิเลสที่ถูกทำลายโดยโสดาปัตติมรรคจะไม่หวนกลับมาอีก ดังนั้นโสดาปัตติมรรคจึงไม่จำเป็นต้องเกิดขึ้นอีกครั้งเพื่อทำหน้าที่ประหารกิเลสเหล่านี้ มรรคจิตที่เหลืออีกสามดวงก็เป็นไปในทำนองเดียวกัน ผลจิตสี่หรือโลกุตละวิบากจิต ผลจิตสี่คือจิตที่เป็นผลของมรรคจิตสี่ เมื่อมรรคจิตเกิดขึ้นและดับลงผลจิตก็จะเกิดติดต่อกันในทันทีทันใด เพื่อเสวยผลของการประหารกิเลสของมรรคจิตแต่ละดวง ด้วยเหตุนี้ผลจิตจึงมีจำนวนสี่ดวงเท่ากับมรรคจิต อันได้แก่หนึ่งโสดาปัตติผลจิต สองสกทาคามิผลจิต สามอนาคามิผลจิต และสี่อรหัตตผลจิต เมื่อโสดาปัตติมรรคจิตเกิดขึ้นกับบุคคลใดโสดาปัตติผลจิต ย่อมเกิดติดตามมาทันทีเพื่อเปลี่ยนสถานะจากปุถุชนเป็นพระโสดาบัน เมื่อสกทาคามิมรรคจิตเกิดขึ้นกับบุคคลใด สกทาคามิมิผลจิต ย่อมเกิดติดตามมาทันที เพื่อเปลี่ยนสถานะของบุคคลจากพระโสดาบันเป็นพระสกทาคามิ เมื่อพระเมื่ออนาคามีมรรคจิตเกิดขึ้น กับบุคคลใด อนาคามิผลจิต ย่อมเกิดติดตามมาทันทีเพื่อเปลี่ยนสถานะ จากพระสกทาคามีเป็นพระอนาคามี เมื่ออรหันตมรรคจิตเกิดขึ้นกับบุคคลใด อรหันตผลจิตย่อมเกิดติดตามมาทันที เพื่อเปลี่ยนสถานะจากพระอนาคามีเป็นพระอรหันต์ ผลจิตที่เกิดต่อมรรคจิตนั้นจะเกิดขึ้นสามขณะ ในบุคคล ที่บรรลุเร็ว และจะเกิดเพียงสองขณะในบุคคลที่ บรรลุช้า พระโสดาบันพระสกทาคามีพระอนาคามี และพระอรหันต์รวมเรียกว่าพระอริยบุคคล จบ ความรู้เรื่องพระอภิธรรมบทที่เจ็ด โลกุตตรจิตแปด ตอนที่หนึ่ง วันเสาร์ที่หก กรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด